ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตอนกลางคืนเด็กๆก็ไม่ได้นอนก่อกองไฟย่อมๆกองหนึ่งแล้วนั่งล้อมวงคุยกันรอบกองไฟ เพราะโอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกันแบบนี้หายากมากอยู่เหวินหลี่จึงเสนอความเห็นให้ทุกคนพูดถึงอนาคตที่ตัวเองมุ่งหวัง อันที่จริงเรื่องในอุดมคติของทุกคนเป็นสิ่งก่อนหน้านี้พวกเขาต่างก็เคยพูดถึงกันหมดแล้วตัวอย่างเช่นอยู่เหวินหลี่อยากจะเป็นฮ่องเต้ดีทางหยวนอยากจะเป็นพ่อค้าที่ดีเซเว่นอัพกับโค้กคนหนึ่งอยากสร้างภาพยนตร์ส่วนอีกคนอยากทำวิจัยทางวิทยาศาสตร์มีแค่ข้าวเหนียวคนเดียวที่เดี๋ยวก็อยากเป็นหมอแต่ก็ไม่ได้อุทิศตนไปศึกษาด้านการแพทย์เดี๋ยวก็อยากเป็นจอมยุทธแต่ก็ไม่ได้มีความกระตือรือร้นในการเรียนวรยุทธ์ทุกครั้งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาอยากจะทำมักจะกระตือรือร้นได้อยู่ประมาณสามนาทีแต่กลับไม่ได้ยืนหยัดต่อสิ่ง นั้นไปจนถึงที่สุด อยู่เหวินหลี่คิดว่านี่เป็นเพราะเขาไม่รู้ว่าตัวเขาเองอยากทำอะไรจึงเต็มไปด้วยความงุนงงสับสนต่ออนาคตของตน เขาพูดกับข้าวเหนียวว่าเป็นคนจำเป็นต้องมีจุดมุ่งหมายในชีวิต จากนั้นเราค่อยก้าวไปสู่เป้าหมายนั้นจนสำเร็จ ทุกสิ่งที่เจ้าทำไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่หมุนรอบเป้าหมายนี้เสมอไปแต่อย่างน้อยที่สุดควรจะมีเรื่องหนึ่งที่เจ้าอยากทำอย่างจริงจังเสียก่อนเจ้าลองคิดดูดีๆว่าตัวเองอยากทำอะไรกันแน่ลองคิดดูดีๆอีกที ข้าวเหนียวยกมือขึ้นเท้าคางใบหน้าหล่อเหลาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงเรื่องอุดมคติเขามักเป็นคนที่อยู่รั้งท้ายสุดเสมอ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยพยายามยืนหยัดขึ้นมาแต่ก็อย่างที่ทุกคนพูดจริงๆเขายืนหยัดไปได้ไม่สุดพอวิเคราะห์ไปถึงขั้นสุดท้ายเขาก็ไม่ได้รักในสิ่งนั้นมากพอ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาคิดอยากเรียนหมอเป็นพิเศษเพราะเขาอยากสืบทอดภาระงานของแม่รักษาโรคและช่วยชีวิตคนเหมือนอย่างที่แม่ทำแบบนั้นชีวิตคงจะเต็มไปด้วยความสุขและอิ่มเอม แต่เมื่อถึงเวลาที่เขาจะเรียนจริงๆในใจกลับรู้สึกว่าอนาคตต้องถูกกำหนดแบบนี้แล้วจริงๆน่าหรือการรักษาความเจ็บป่วยและช่วยชีวิตผู้คนเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามีเขาเพิ่มไปหนึ่งคนก็ไม่นับว่ามากมีเขาน้อยลงไปหนึ่งคนก็ไม่นับว่าน้อยนี่นา พอคิดว่าอยากช่วยงานด้านจัดการปัญญาในบ้านเมืองอย่างน้อยก็สามารถช่วยเสด็จพ่อกับพี่ชายได้ในอนาคต แต่เมื่อถึงเวลารวบรวมแรงใจเพื่อจะลงมือทำก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่น่ะสิ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็เป็นอย่างนี้ไปเสียทุกอย่างตัวเขาก็หนักใจเหมือนกัน เขามองไปที่เจอหลานแล้วถามว่าน้องสาว เจ้าอยากทำอะไรในอนาคตหรือ เจอหลานยิ้มข้าน่ารึกข้าคิดถึงอะไรข้าก็จะทำอันนั้น นางเป็นคนง่ายๆตรงไปตรงมาอีกทั้งไม่ต้องแบกรับภาระใดๆไว้บนบ่าทั้งนั้นพวกพี่ชายของนางแต่ละคนโดดเด่นยอดเยี่ยมเหลือเกินแล้วไม่มีอะไรที่นางต้องเป็นห่วงเลย ให้นางใช้ชีวิตอย่างอิสระ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขเพราะความคาดหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทุกคนในครอบครัวที่มีต่อนางก็คือการที่นางได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน แต่ตอนนี้นางยังไม่สามารถทำได้ถึงขั้นเป็นอิสระไร้กังวลได้ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องถูกกดทับระงับไว้ แล้วเจ้าล่ะ เจ้าอยากทำอะไรเจอหลานสกิดสกิดเจ้าตาทับทิมที่อยู่ข้างๆแล้วถามด้วยรอยยิ้ม เจ้าตาทับทิมนั่งพิงอยู่ข้างๆซาลาเปาดวงตากลมโตดำขลับไร้การเสแสร้งเบิกกว้างข้าอยากแต่งให้พี่ซาลาเปาแล้วคลอดซาลาเปาเปาน้อยกับจิ้งจอกน้อยให้เขาเยอะๆเลย ทุกคนต่างตกตะลึงอึ้งค้างไปครู่หนึ่งแล้วค่อยหลุดหัวเราะออกมาอย่างเจ้าตาทับทิมนี่ต่างหากที่เรียกว่าตรงไปตรงมาของจริง อยู่เหวินหลีก็ตกตะลึงไปครู่หนึ่งเช่นกันได้เห็นดวงหน้าอันงดงามของเจ้าตาทับทิมที่เวลานี้สะท้อนกับแสงไฟจนดูเป็นประกาย ในใจก็พลันรู้สึกอบอุ่น เจ้าตาทับทิมพูดอย่างจริงจังมากว่าดีหมดทุกอย่างเลย เจ้าตาทับทิมครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งดีเหมือนกันกับหมาป่าซาลาเปาเลย เจ้าตาทับทิมก้มหน้าลงมองหมาป่าแล้วค่อยหันมามองพี่ซาลาเปาเห็นดวงตาที่ดำขลับดั่งน้ำหมึกอ่อนโยนดูจับใจผู้คนหัวใจของนางก็เต้นโครมครามไม่หยุดส่ายหน้าแล้วพูดว่าไม่ข้าจะแต่งให้พี่ซาลาเปาเท่านั้น ทุกคนมองไปที่อยู่เหวินหลี่เป็นตาเดียวกันไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรในทำนองถูกตามครรลองคลองธรรมออกมาหรือไม่เพราะอย่างไรเจ้าตาทับทิมก็เรียกได้ว่ายังไม่รู้ความที่พูดว่าจะแต่งให้เขาก็อาจเป็นแค่คำพูดไม่ประสีประสา แต่กลับเห็นข้อมือของเขาเลื่อนไปวางอยู่บนตักจ้องมองเปลวไฟที่ประตูไหวตรงหน้าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงพยักหน้าช้าๆได้ บรรดาน้องชายน้องสาวเจ้าเสือหมาป่าเจ้าฟินิกซ์น้อย ต่างพากันเบิกตากว้างอย่างเหนือคาด ได้เหรอไม่ใช่ว่าฟังผิดไปใช่หรือไม่แม่หนูน้อยเจ้าตาทับทิมพูดเรื่องเล่นๆแต่เขากลับตอบว่าได้ นี่ยังเป็นพี่ใหญ่หนุ่มน้อยที่แสนรอบคอบคนนั้นอยู่หรือเปล่าเนี่ย สีหน้าของทางหยวนเปลี่ยนแปลงไปมาดูซับซ้อนสับสนสิ้นดีมองไปที่แววตาซึ่งเต้นระริกหวามไหวของเจ้าตาทับทิมแล้วพูดอย่างยากลำบากว่าแต่ข้าอยากคัดค้านนะ ทำไมถึงอยากคัดค้านล่ะข้าวเหนียวถาม ทางหยวนยกมือขึ้นมาปิดหน้าข้างหนึ่งยิ้มอย่างฝืดๆถ้าพี่ใหญ่แต่งงานกับเจ้าตาทับทิมจริงๆแบบนั้นไม่เท่ากับว่าเจ้าตาทับทิมจะกลายมาเป็นพี่สะใภ้ของพวกเราหรอกเหรอ ทุกคนเงียบกริบไปครู่หนึ่งสีหน้าของพวกเขาพลันหนักอึ้งขึ้นมาไม่น้อย นั่นสิจะไม่เท่ากับว่าเจ้าตาทับทิมกลายเป็นพี่สะใภ้ไปหรอกเหรอแต่ก่อนนี้ทุกคนเคยเอ็นดูเจ้าตาทับทิมในฐานะของเจ้าจิ้งจอกน้อยต่อมาก็ปกป้องดูแลเหมือนน้องสาวคนหนึ่งต่อมาพอเปลี่ยนร่างเปลี่ยนหน้าตาก็จำแลงขึ้นมาเป็นพี่สะใภ้แทนฉากเหตุการณ์นี้มันช่าง ไม่น่าจะยอมรับกันได้ง่ายๆนะสิ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง อยู่เหวินหลี่ปลายตามองทางหยวนด้วยสายตาราบเรียบแวบหนึ่งความแข็งแกร่งไม่พอ คำค้านไร้ผล ทุกคนต่างหันมองหน้ากันเลิ่กลั่กนี่มันเหนือความคาดหมายแท้ๆหรือว่าที่จริงแล้วพี่ใหญ่จะชอบเจ้าตาทับทิมมากจริงๆเซเว่นอัพมองดูอยู่ครู่หนึ่งแล้วหลุดคำพูดประโยคหนึ่งออกมาจากปากพี่ใหญ่ไม่ควรมีรักก่อนวัยอันควรนะ ทางหยวนรีบพูดเสริมอย่างรวดเร็วว่าประเด็นหลักคือเจ้าตาทับทิมไม่ควรมีรักก่อนวัยอันควร นางยังเด็ก ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าตอนที่เก็บเจ้าตาทับทิมมาได้ นางเพิ่งจะเกิดไม่นาน ดังนั้นก็เท่ากับว่าเจ้าตาทับทิมยังเป็นแค่เด็กน้อยคนหนึ่งเท่านั้น เจ้าตาทับทิมโพล่งว่าข้าไม่ใช่เด็กแล้วนะข้าอายุร้อยปีแล้ว ทุกคนมองนางด้วยความประหลาดใจนางดูเหมือนอายุร้อยปีซะที่ไหนกันล่ะ จริงๆนะติดแค่ว่าเมื่อก่อนข้าถูกห่อหุ้มด้วยพลังวิญญาณตลอดเวลาถูกห่อหุ้มในก้อนพลังนั้นอยู่เก้าสิบกว่าปีข้าอายุครบหนึ่งร้อยปีแล้วจริงๆเจ้าตาทับทิมพูดอย่างจริงจัง อยู่เหวินหลี่ก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เป็นอย่างนั้นเองหรอกหรือ ข้าวเหนียวมองแล้วมองอีกอายุร้อยปีแล้วถ้าอย่างนั้นจะไม่นับว่าแก่เกินไปหน่อยหรอกเหรอ หัวข้อนี้ปัดตกข้าวเหนียวคิดเรื่องเป้าหมายในชีวิตของตัวเองต่อไปซะอยู่เหวินหลี่ขัดจังหวะปัดตกหัวข้อนี้ทิ้งไปเรื่องของเขาไม่ต้องการให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมเป็นการชั่วคราว หัวข้อนี้หมุนวนกลับมาอีกรอบข้าวเหนียวก็มีสีหน้าหนักใจขึ้นมาอีกครั้ง ในฐานะชายหนุ่มที่เคยมีเป้าหมายในชีวิตมากมายเขาจึงยกเอาทุกสาขาอาชีพมาคิดวิเคราะห์อย่างจริงจังรอบหนึ่งแต่กลับไม่พบสิ่งที่ตัวเองสนใจที่สุด ฝืนทำไปมันก็ไม่มีความสุขน่าสิ หรือบางทีควรกลับไปพิจารณาเรื่องเรียนหมออีกครั้งไม่แน่ว่ามันอาจสร้างเสริมและปลูกฝังความรู้สึกที่แท้จริงออกมาได้ อันที่จริงถ้าว่าตามที่เคยพูดท่ามกลางเป้าหมายมากมายที่เขาตั้งไว้ความรู้สึกสนใจต่อการเป็นหมอค่อนข้างจะเข้มข้นกว่าอย่างอื่นอยู่นิดหน่อย แต่เขาก็เคยคิดด้วยว่าอาจเป็นเพราะได้เห็นแม่เป็นสาเหตุหลัก ดังนั้นจึงส่งผลให้เขาเกิดมีตัวกรองสำหรับอาชีพหมอขึ้นมา พี่สามเดิมทีพี่บอกว่าอยากเป็นหมอ แต่ต่อมาก็ไม่อยากเรียนหมอเสียแล้วเป็นเพราะอะไรล่ะ เจอหลานถามคำถามที่ค่อนข้างสำคัญตรงประเด็นออกมา ข้าวเหนียวเท้าคางแม่พูดกับพี่มาประโยคหนึ่ง มันส่งผลกระทบแบบลึกซึ้งกับพี่มากๆข้าวเหนียวเล่าว่าตอนนั้นที่แม่ไปถึงเมืองปราการแม่เคยมาคุยกับพี่ตามลำพัง เพราะได้ยินว่าพี่อยากเรียนหมอแม่ก็บอกพี่ว่าให้เตรียมจิตใจไว้ให้พร้อมถ้าเรียนหมอก็ต้องได้พบเจอคนตายต่อหน้าไม่น้อยเป็นไปได้ว่าบางทีเมื่อพี่เริ่มสร้างความสัมพันธ์กับผู้ป่วยแล้วผู้ป่วยก็อาจจะจากไปทั้งอย่างนั้น อีกทั้งเรื่องแบบนี้ในอาชีพของคนเป็นหมอจะต้องเกิดขึ้นวงเวียนซ้ำๆไม่หยุดอีกด้วย แม่ยังเคยพูดด้วยว่าพวกเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากแต่ว่าความสามารถนี้ไม่ได้แสดงถึงความสามารถในการอดทนทางจิตใจและความสามารถต่อการปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในโลกใบนี้ พี่ใหญ่ข้าวเหนียวซาบซึ้งใจมากเดิมทีเขายังคิดอยู่ว่าพี่ใหญ่จะหาว่าเขาอ่อนแอเสียอีก ข้าวเหนียวครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งสิ่งที่พี่ใหญ่พูดมาทำให้เขารู้สึกเห็นพ้องด้วยเล็กน้อย เดิมทีข้าคิดแค่ว่ามีค่าเพิ่มหนึ่งคนก็ไม่นับว่ามาก มีค่าน้อยลงไปหนึ่งคนก็ไม่นับว่าน้อยน่าสิ แล้วถ้าทุกคนต่างก็คิดแบบนี้กันหมดล่ะ อยู่เหวินหลี่รู้สึกว่าถึงแม้ประโยคนี้จะฟังดูเป็นเรื่องธรรมดาดาษดื่นแต่มันก็มีวงจรอุบาทเช่นนี้อยู่จริงๆดังนั้นเมื่อไหร่ที่เจ้าอยากทำอะไรสักเรื่องหนึ่งอย่าคิดถึงคำพูดประโยคนี้ เพราะพูดกันตรงๆคำพูดประโยคนี้คือการปัดภาระและการปฏิเสธซึ่งมันจะทำลายความคิดดีๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตัวเจ้า ข้าวเหนียวพูดอย่างจริงจังพี่ใหญ่ข้าจะไตร่ตรองปัญหานี้อย่างลึกซึ้งขอบคุณพี่ใหญ่ เจ้าน้องโง่อาศัยช่วงเวลาที่ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่ในวัยที่เบ่งบานมีชีวิตชีวามีอะไรที่อยากทำก็จงรีบไปทำเร็วๆเข้าเถอะอยู่เหวินหลี่พูดด้วยรอยยิ้ม นี่คือช่วงอายุที่ดีที่สุดของพวกเขาสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้มากมายขอแค่พวกเขาสนใจขอแค่ไม่ทำผิดกฎหมายไม่ว่าอะไรก็เรียนรู้ได้ทั้งนั้น เจ้าตาทับทิมนั่งเท้าคางมองดูเขาอยู่อีกด้านสายตาที่มองเขาเปี่ยมไปด้วยความรักใคร่ชื่นชมทำไมพี่ซาลาเปาถึงได้โดดเด่นเก่งกาจขนาดนี้นะพูดจาก็ไพเราะน่าฟังเหลือเกิน ซาลาเปาหันหน้ามาได้สบตากับนางเข้าพอดี จึงยกยิ้มเล็กน้อยแล้วยกมือขึ้นลูบหน้าผากของนางเบาๆง่วงแล้วสินะถ้าง่วงก็ไปนอนเถอะ ข้าไม่ง่วงข้าอยากคุยกับทุกคน เจ้าตาทับทิมกอดหมาป่าซาลาเปาหมาป่าขยับหัวตัวเองขึ้นไปข้างหน้าเล็กน้อยรองส่วนคางของนางหนึ่งหมาป่าหนึ่งจิ้งจอกสามารถเข้าใจกันและกันได้โดยปริยาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ